เรื่องจริงโลกเดือด โดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม
ที่ผ่านมาหลายประเทศทั่วโลกต่างตระหนักถึงภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่นับวันจะทวีความรุนแรงขึ้น การผลิตพลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียน ให้เป็นแหล่งพลังงานหลักที่ยั่งยืน จึงเป็นเป้าหมายสำคัญ เพื่อลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล ลดก๊าซเรือนกระจก และลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และข้อมูลต่อไปนี้จะแสดงให้เห็นว่าเส้นทางพิชิตเป้าหมายนี้เป็นไปได้ครับ
ปีพ.ศ. 2566 ทั่วโลกมีกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนเติบโตเพิ่มขึ้น 50% เมื่อเทียบกับปี 2565 และเป็นครั้งแรกที่โลกสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนได้เกิน 30% สาธารณรัฐประชาชนจีนเติบโตอย่างโดดเด่น สามารถติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ได้เทียบเท่ากำลังการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ทั่วโลกรวมกัน และเพิ่มพลังงานลมถึง 66% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า สหรัฐอเมริกา ยุโรป และบราซิล ขยายการใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างมีนัยสำคัญ ในอีก 5 ปีข้างหน้า คาดว่าพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมจะขยายตัวคิดเป็น 96% ของพลังงานหมุนเวียนทั้งหมด และภายในปีพ.ศ. 2571 พลังงานหมุนเวียนจะมีสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าได้เกิน 42%
ในปีพ.ศ. 2566 พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมเติบโตสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับจากปีพ.ศ. 2543 และผลที่ตามมาก็คือการผลิตพลังงานจากฟอสซิลระดับโลกลดลง ความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตไฟฟ้าทั่วโลกก็ลดลงถึงระดับต่ำสุดเช่นเดียวกันครับ
เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงผ่านด้านพลังงานสะอาดโลกบรรลุเป้าหมายในการประชุมคอปครั้งที่ 28 ปีพ.ศ. 2566 ผู้นำระดับโลกได้บรรลุข้อตกลงสำคัญในการเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนทั่วโลกเป็น 3 เท่าภายในปี 2573 เพื่อให้พลังงานหมุนเวียนคิดเป็น 60% ของการผลิตไฟฟ้าช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและควบคุมไม่ให้อุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้นเกิน 1.5 องศาเซลเซียสและการประชุมคอปครั้งที่ 29 ได้ขยายผลต่อโดยเน้นการเพิ่มขีดความสามารถและประสิทธิภาพพลังงานเน้นการสนับสนุนทางการเงินการลงทุนในเทคโนโลยีพลังงานสะอาดและความร่วมมือระหว่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนา แต่การบรรลุเป้าหมายพลังงานหมุนเวียนระดับโลกเครื่องมือสำคัญในการลดผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยังคงมีความท้าทายและอุปสรรคที่ต้องเผชิญเช่นค่าใช้จ่ายเริ่มต้นสูงในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีความไม่เสถียรของพลังงานที่พึ่งพาสภาพอากาศผลกระทบทางเศรษฐกิจของประเทศที่พึ่งพาฟอสซิลหากไม่มีแผนเปลี่ยนผ่านที่ครอบคลุมความต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่การขออนุญาตการใช้ที่ดินและการยอมรับของชุมชนเป็นต้น
แม้ความตั้งใจในเป้าหมายการเพิ่มขีดความสามารถของพลังงานสะอาดโลกจะมีปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ความก้าวหน้าในปีพ.ศ.
2566 แสดงให้เห็นว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนด้านพลังงานอย่างแท้จริง ความร่วมมือระดับโลก ความมุ่งมั่นด้านนโยบาย และการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน จะช่วยให้เส้นทางพิชิตเป้าหมายการผลิตพลังงานสะอาดโลก เป็นพลังงานที่ยั่งยืนในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ
เรื่องจริงผ่านจอ The Series